เปิดคลิปด้วยหน้าเสือเอาซะเลย มาเที่ยวพามาเที่ยววัดชากใหญ่กันรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เคยทำคลิปไปคลิปนึงแล้วนะ แต่ว่าคลิปมันใช้ไม่ได้ นี่ช้างตัวเบลอเธอเลย จุจุ แม่ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่า ไปดูอีกรอบนึง อุ้ยแมงปอ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน โอ้โหสะพานสั่น ได้ยินเสียงสะพานสั่นเลยอะ เฮ้ยแกเอาเอาเลนกล้องมาดิ อยู่ที่รถเหรอ อันนี้คือผู้ใดไม่รู้ เสือเพียบเลย สวนลุมพินีวันอยู่ตรงนู้นไกล นิดนึง เออ เรามาเที่ยวศึกษาดูนะ เราไม่ได้มากราบไหว้ เพราะว่า เราอยู่คนละศาสนากันด้วย ใช่ เราจะพยายามถ่ายให้เห็นทุกมุมนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราเอาแต่เอาโทรศัพท์เอากล้องเอากล้องก้มหน้าไง แล้วพอเอากล้องก้มหน้ามันก็ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม นี่ให้เห็นผีเสื้อเมื่อกี้ อยากถ่ายรูปผีเสื้อเก็บไว้ชา เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บ อ้าว โอ๊ย ไม่ถ่ายก็ได้ ห่วงตัวจริงอีผีเสื้อ ภาพมืดไหม นี่สวนลุมพินีวัน บางวันมาอะไร นี่สวนลุมพินีวัน ถึงแล้วสวนลุมพินีวัน สวยมาก สวยเพราะต้นไผ่ นี่ไงสวนลุมพินีวันพระพุทธเจ้า รองเท้ายักษ์อะ ไม่รู้ มีพระพุทธเจ้าแอบอยู่ตรงนี้ด้วย ลมเย็นมาก บ๊ายบาย